ก่อนแล้วครับ
Who's going to be the hero?
เคียซ่าเปิดลูกนี้เลยมาตรงนี้ไม่ถึงซาร่าโดนคิงออกมาเทรนต์เก็บได้ไหม เทรนต์ให้เอเลียดนะครับ เอเลียดแทงแล้วครับเทรนต์เปิดยัดติดบล็อกเทรนต์เปิดยัดไปดาวิดนูนเญซโอ้โห1-0ครับดาวิดนูนเญซถอดเสื้อดีใจเลยครับ โอ้ยมาแล้วครับ 90+1 ครับ โอ้ดาวิดนูนเญซมาถูกเวลาเหลือเกินครับ โอ้โห โอ้นี่
They pressed and
ไม่ค่อยได้ลง ไม่ค่อยได้ยิง แต่ได้ยิงเกมนี้คือเกมสำคัญนะครับ โอ้มาจนได้ครับ1-0โดยดาร์วิน นูนเญซ โอ้โห นี่ครับ สะใจเลยครับดาร์วิน นูนเญซ โอ้โห นาทีบาปนาทีโคตรสำคัญนะถอดเสื้อดีใจใบเหลืองก็ใบเหลืองกูไม่สนเลยครับแต่โอ้ยโล่งไหมเนี่ยแต่ทีนี้อ้าวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเอเลียดเปิดขึ้นหน้ามาใหม่นะครับ
And Liverpool
ทีนี้คอนลินจับบอลห่างครับ
the top the way it stands
อ่ะซาร่าไหลมาให้เฟเดริโกเคียซ่าหลุดมาครับเคียซ่าเล่นกับฮาวิเอเลียดเอเลียดลากมาแล้วขอบเพโทษเอเลียดไหลต่อดาวินจับดาวินยิงโก2-0โอ้โหลุ้นแฮตทริกแล้วครับดาวิน นูนเญซโอ้โห2-0 2 นาทีดาวินยิง2ประตูครับ
What a break.
โอ้โห เป็นไปได้จริงๆครับดาวิน นูนเญซบทจะเอาก็เอาจริงๆครับ